สวัสดีครับ มาแล้วครับสินค้าขายดีอีกตัวของทางร้านนะครับ ผ้าเวทปอยนะครับ เป็นผ้าเวทปอยเอวยืดๆนะครับ ผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ได้นะครับ เป็นงาน USA นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันนะครับ สินค้าเรารีดให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รีดเรียบร้อย ยิงป้ายเรียบร้อยสวยงามนะครับ สินค้าพร้อมขายได้เลยนะครับ เดี๋ยวดูตัวอย่างกันนะครับ สินค้าคัดมาแล้วนะครับ สินค้าพร้อมขายได้เลยนะครับ เป็นผ้าเวทปอยเอวยืดทุกตัว ผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ได้นะครับ นี่ ครับเน้นเอวยืดทุกตัวนะครับ เอวยืดทุกตัวแบบนี้เลย เอวยืดทุกตัวเอวยืดจะขายง่ายๆนะครับ เน้นสีพื้นๆนะครับ ไซส์ใหญ่เยอะนะครับพวก34 36 38 40นะครับไซส์ใหญ่ๆเยอะ ใครมีกลุ่มลูกค้าตัวใหญ่จัดได้เลยนะครับนี่สีน้ำตาล สวยเอวยืดทุกตัวนะครับ เป็นผ้าเวทปอยนะครับผ้าเวทปอยโอ้โหนี่สีม่วง สินค้าขายง่ายๆครับเอวยืดมันเป็นสินค้างานที่ขายง่ายอยู่แล้วนะครับ อีกอย่างก็เป็นแบบผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ได้นะครับสไตล์อย่างนี้ บางตัวก็มีเอวผูกอย่างนี้นะครับเนี่ยเอวผูกอย่างนี้ขายง่ายๆครับเป็นสินค้าที่ทางร้านก็ขายเองด้วยนะครับ เน้นสีพื้นๆขายง่ายๆครับขายได้ทุกที่ขายได้ทุกตลาดนะครับ ผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ได้นะครับ ใส่สไตล์ใส่ ทำงานบางตัวใส่ทำงานได้ใส่ลำลองได้นะครับ สวยทุกตัวนะครับเน้นสีพื้นๆขายง่ายๆนะครับเน้นสีพื้นๆขายง่ายๆการจำกัดไซส์มันจะน้อยนะครับ เอวยืดทุกตัวเอวยืดทุกตัว เอวยืดทุกตัวนะครับสวยๆทุกตัว ประมาณนี้เลยนะครับสวยๆกันอย่างนี้เลย ลูกฟูกก็มี เอวยืดทุกตัว สวยทุกตัว เป็นหัวผ้านะครับสินค้าไม่มีตำหนินะครับสินค้าเราคัดมาเรียบร้อยพร้อมขายได้เลยนะครับ สีเทาก็สวย สีพื้นๆขายง่ายอย่างนี้นะครับ โอเคครับตัวอย่างก็ประมาณนี้นะครับเป็นผ้าเวทปอยเอวยืดเป็นงาน USA นะครับผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ได้นะครับเป็นสินค้าที่ขายง่ายๆครับ ใครที่กำลังมองหาสไตล์นี้อยู่ก็จัดได้เลยนะครับสินค้ามีพร้อมส่งให้ทั่วประเทศนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ